ทีนี้ย้อนกลับไป 2 ปีก่อน ธุรกิจผมก็ต้องปิดหมดเลยครับ เพราะโควิดก็คือถึงเวลาแล้วแหละ
ค่ะ
ที่เราจะต้องแบบเอาความบ้าบาสของเราครับ มาทำอะไรที่มันมีความสุขก็คือน้องผมที่อยู่อเมริกานะครับ คนที่ขายโปเกมอนได้ 14 ล้านอะ
โอ้ เดี๋ยวขอ contact ไลน์ไหมไม่ใช่ <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาดูใบที่หายากที่สุดของคุณโจอี้ดีกว่า
ใบเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์นะครับเป็นนักบาสเนี่ยเพิ่งเข้ามาปีที่ 2 เองใบนี้มี 8 ใบในโลกนะครับผมมีชิ้นส่วนเสื้อแล้วก็มีลายเซ็นนะครับมี 8 ใบในโลกผมพยายามหาใบเนี้ยให้ครบ 8 ใบอันนี้คือใบที่
ค่ะ
2 ที่แพงที่สุด ก็น่าจะเป็น
ค่ะ
ใบนี้ครับผม ในตลาดโลกเนี่ยมีขายอยู่ทั้งหมด 4 ใบนะครับก็คือใบแรกเนี่ยเกรด 8.5 นะครับตั้งขายที่ 680,000 ใบนี้ของผมใน
ค่ะ
eBay เหมือนกันนะครับผมก็ตั้งไว้ 1.7 ล้าน
สวัสดีค่ะ ทุกคนอยู่กับตังตังนะคะ และรายการ Small Talk ค่ะ รายการที่จะชวนไปคุยไป talk กับเหล่า collector นะคะ EP ที่แล้วเนี่ยทุกคนได้รู้เกี่ยวกับการ์ดฟุตบอลไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ชุดต่างๆก็คือ ชัดเจนขนาดนี้เป็นกีฬาที่ เฮ้ย นี่ตะกร้อแหละ <laughs> ไม่ใช่ เราจะมาพูดถึงการ์ดบาสเกตบอลกันนะคะ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาแล้วค่ะ คุณโจอี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโจอี้นะครับผมอยู่ในกลุ่มซื้อขายนะครับก็พี่ๆน้องๆเรียกกันว่าพี่โจอี้นะครับรู้จักกันในกลุ่มนะครับ
มาที่คำถามแรกก่อนเลยค่ะ สะสมการ์ดบาสเกตบอลแล้วตัวเองเนี่ยเล่นบาสด้วยไหมคะ
ผมเป็นนักบาสมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมตั้งแต่ประถมมัธยมเลยครับแล้วก็พอเข้ามหาลัยเป็นนักกีฬาอยากเล่นถ้วยพระราชทานอยากเล่นเขตอยากเล่นมหาลัยอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่ไหมคะ
ทุกวันนี้เล่นครับแต่ว่าเริ่มแก่แล้วครับเริ่มสภาพไม่ค่อยไหวแล้ว
<laughs> แล้วแบบนี้ชอบทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ถ้าทีมที่ชอบผมชอบดัลลัสครับผม
ทำไมล่ะทำไมถึงชอบทีมนี้
จริงๆผมชอบตั้งแต่เจ้าของทีมแล้วนะครับก็คือมาร์คคิวบันนะครับเขาเป็นแบบดูแลนักกีฬาดูแลสตาฟทุกอย่างดีหมดเลยก็คือเขาเป็นเจ้าของแบบเขาเป็น millionaire billionaire เลยด้วยซ้ำแต่ว่าเขาคลุกคลีกับพวกนักกีฬากับโค้ชเวลาผู้เล่นแข่งเวลาทีมดัลลัสแข่งเนี่ยมักจะเห็นเขาในสนามตลอดซึ่งผมว่าแบบน้อยคนมากที่เป็นนักธุรกิจระดับนี้แล้วก็แบบจะเอาตัวเองเข้ามาอยู่ติดสนามคลุกคลีกับผู้เล่นทุกคนผมว่าน้อยคนมากผมเลยชอบทีมนี้มากเป็นพิเศษครับผม
ก็คือจากการที่ชอบเจ้าของทีมก็เลยพาติดตามตัวทีมไปด้วยเลย
ใช่ครับก็คือผมชอบแนวทางของการดูแลนักกีฬาครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ชอบลูก้าดอนชิกก็คือนักกีฬาที่แบบผมตามมาตั้งแต่เขาอายุ10กว่าเงี้ยครับจน วันหนึ่งเขามาเข้าใน NBA บังเอิญพอดีก็คือเข้ามาดัลลัสพอดีก็เลยจบเลยครับ
แบบนี้เป็นนักบาสที่ชอบที่สุดด้วยไหมคะ
จริงๆผมชอบโคบี้ไบรอันนะครับก็เสียไปแล้วแต่ว่าก็ยังเป็นนักบาสที่ผมชื่นชอบมากที่สุดอยู่
ค่ะ ทำไมถึงชอบโคบี้ไบรอัน
จริงๆโคบี้ไบรอันนี่น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับ gen ผมนะครับหรือรุ่นพี่ผมไม่กี่ปีไงฮะก็คือเขาเป็นนักบาสมัธยมคนแรกที่สามารถเข้า NBA ได้แล้วก็แบบโหเล่นเก่งมากทุกอย่างแบบดีดีหมดเลยอ่ะก็คือเป็นแบบอย่างผมว่าเชื่อว่าโคบี้ไบรอันนี่เป็นแบบอย่างของนักบาสหลายๆคนในรุ่นผม
เรียกได้ว่าเหมือนแบบเติบโตมาพร้อมกันไหมเพราะเมื่อกี้คุณโจอี้บอกว่าอายุแบบเท่าๆกันใช่ไหมคะ
เป็นยุคเดียวกันเดี๋ยวครับอาจจะไม่ได้แบบอายุเท่ากันเป๊ะแต่ว่าก็คือรุ่นราวคราวเดียวกันยังทันกันอยู่
มาถึงจุดเริ่มต้นกันดีกว่าของการสะสมการ์ดบาสเกตบอล เริ่มจากอะไรก่อนเลย
ผมต้องย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะก็คือผมมีน้องคนหนึ่งที่อยู่อเมริกาเขาก็โทรหาผมว่าเฮ้ยพี่ trading card พวก sport card พวกเนี้ยโอเคนะผมก็เฮ้ยมันคืออะไรวะมานั่งศึกษานั่งดูแต่ว่าคือผมเป็นนักธุรกิจแล้วผมก็ทำงานเยอะมากผมก็ไม่มีเวลาที่จะแบบมานั่งดูแบบจริงจังทีนี้ย้อนกลับไป2ปีก่อนธุรกิจผมก็ต้องปิดหมดเลยครับเพราะโควิดทีนี้ก็เวลาว่างเหลือเฟือเลยก็คือถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องแบบเอาความบ้าบาสของเราอะครับมาทำอะไรที่มันมีความสุขในเวลาที่เราว่างแล้วมันก็สามารถงอกเงยครับเป็นอาชีพเสริมเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้ผมก็คิดว่าแบบไหนๆก็มาทางบาสละถ้าเราจะคลุกคลีกับบาสเนี่ยมันคงไม่ได้ฝืนอะไรมากมายก็กระโดดลงไปเต็มตัวเลย
ค่ะ แต่ว่าจากที่ฟังดูแล้วแสดงว่าเพิ่งเริ่มเมื่อไม่กี่ปีมานี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึง2ปีเลยครับผม
ค่ะแล้วแบบนี้การ์ดมันหลากหลายไหมคะไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตรูปแบบหรือว่าความหายากความ rare ต่างๆ
โอ้โห ยิ่งปีใหม่ๆนี่ยิ่งหลากหลายครับ เพราะว่ามันทำออกมาหลายรุ่นมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก run number ต่ำๆก็คือมีสีต่างๆเนาะมีสีทองสีอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็มี run number ที่เป็นตระกูล Ice ตระกูล Shimmer เป็นตระกูลคือมันรุ่นมันย่อยมากเลย แล้วก็มีพวก patch auto กับเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกเสื้อนักกีฬาเงี้ยครับเสื้อนักกีฬาแล้วก็อันนี้ก็เป็นลายเซ็นนักกีฬาอยู่ตรงนี้ ก็เป็นรุ่นย่อยๆออกมานี่ก็คือสีทองก็คือมี10ใบในโลก
แล้วถ้าแบบนี้ในวงการเขามีแบบแบ่ง category ใหญ่ๆเป็นยังไงบ้างไหมคะ
เอาเป็นหลักๆก็คือถ้าเกิดเป็น High End High End เนี่ยมันก็จะเป็น NT ก็คือ Natural Treasure ก็คือเป็นกล่องแบบ High End เลยอีกระดับหนึ่งเลยเป็นแสนแสนหลักแสนถึงหลักล้านดีกว่า แล้วก็มี Flawless แล้วก็เป็นพวกแบบ Immaculate Impeccable อะไรพวกนี้ครับก็คือจะเป็นแบบแบรนด์ที่ค่อนข้างที่จะโหดนิดนึง แล้วก็อีก step หนึ่งก็คือแบรนด์ที่นิยมทั่วไปก็คือ Prism Optic Select อะไรพวกนี้ครับก็คือเข้าถึงง่าย ราคาก็จะแบบ3 4 หมื่น5 หมื่น6 หมื่นอะไรประมาณนี้ต่อกล่องนะครับ
และอย่างเมื่อกี้เห็นใบที่คุณโจอี้โชว์เนี่ยก่อนหน้านี้ตังรู้มาแล้วว่าการ์ดฟุตบอลก็มีการเกรดการ์ดอันนี้ก็มีเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับการ์ดบาร์นี่ก็ มีการเกรดการ์ดเหมือนกันครับก็ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเกรดการ์ดนี่มันก็จะดูอยู่ 4 อย่างเนาะก็จะมี centering ก็คือเวลามันปั๊มเนี่ยครับปั๊มอยู่ตรงกลางหรือเปล่านี่คือ centering ของมันนะครับแล้วก็มีคะแนนของ corner ก็คือมุมนะครับมุมทั้ง 4 มุม
ค่ะ
ว่ามุมเนี่ยคมหรือเปล่าดีหรือเปล่าแล้วก็จะมี edge edge ก็คือขอบข้างๆเนี่ยครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ surface นี่คือเป็นพวกรอยขีดข่วนด้านหน้าก็คือความสมบูรณ์ของหน้าแล้วก็หลัง มีรอยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็คือคะแนนเต็ม10ครับคือมันก็จะมีแบ่งย่อยเป็น4ช่องนะครับอันนี้ได้ 9.5
อยากให้คุณโจอี้เล่าประสบการณ์นิดนึงว่าแบบถ้าเรามีการ์ดแล้วจะส่งไปเนี่ยเราต้องไปเข้ายังไงลงทะเบียนที่ไหนส่งไปที่ไหนแบบเนี้ยคะ
เนื่องจากผมใหม่มากๆเลยผมจำเป็นที่จะต้องแบบมีคนที่แบบเชี่ยวชาญมากกว่าก็คือน้องผมที่อยู่อเมริกานะครับคนที่ขายโปเกมอนได้14ล้านอ่ะ
โอ้เออเดี๋ยวขอ contact ไลน์ไหมไม่ใช่
นั่นแหละครับไปสัมภาษณ์ต่อได้เลยครับผมก็คือคนที่ทำ record ของโปเกมอนอย่างเงี้ยแหละครับที่แบบพาผมเข้ามาอยู่ตรงนี้เลยครับผมก็คือผมก็ปรึกษากับเขาว่าโอเคลักษณะนี้เป็นยังไงการ์ดแบบนี้เป็นยังไงทีนี้เราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะส่งเกรดที่บริษัทไหนก็จะมีทั้ง BGS นะครับแล้วก็ PSA เราก็เลือกบริษัทอีกทีเนี้ยข้อดีของ PSA แล้วก็ BGS นี่คือต่างกันก็คือ PSA เนี่ยก็จะมี8 9 10อะไรเงี้ยขึ้นไปเลยไม่มีจุด5แต่ว่าถ้าเกิดเป็น BGS เนี่ยมันจะมีจุด5
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ PSA 9 เราอาจจะส่งไป BGS ได้ 9.5 ก็ได้หรือ 10 ก็ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ช่างที่มันมีจุด5เพิ่มขึ้นหมายถึงราคาที่ขยับมากขึ้น
อืม แล้วแบบนี้เราต้องเสียค่าใช้จ่ายยังไงในการเกรดการ์ดหนึ่งใบ
ก็อยู่ที่ Service Cost ที่เราเลือกครับผมตอนนั้นก็คือเป็นตอนผมส่งไปนี่มันเป็นช่วงโควิดพอดีก็คือเลือก service ต่ำไว้เลยเป็นปีครับกว่าจะกลับมาเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นครับมี Express Service มีอะไรเงี้ยก็ประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่าเกรดรู้สึกว่าจะแพงกว่าเดิมนิดนึงยังเขายังไม่เปิดเป็นเกรดแบบรอบปกติรอบปกติก็จะไม่กี่พันเงี้ยขึ้นอยู่กับราคาของการ์ดด้วยนะครับ
แล้วอย่างที่คุณโจยี่ส่งไปนี่ประมาณกี่บาทคะบอกได้ไหมเอ่ย
ของผมส่งตอนนั้นผมส่งเลบรอนเจมส์ stained glass นะครับผมราคาการ์ดใบเปล่าๆผมซื้อมา 13,000 บาทนะครับแล้วก็ส่งไปเกรดแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
3,000 บาท 4,000 บาทใช่เบ็ดเสร็จรวมต้นทุนก็ประมาณ 17,000 18,000 ส่งไปรอบแรกเนี่ยได้ BGS 9.5 แต่ว่าเกรดย่อยๆของมันเนี่ยครับมันจะมี 9.5 9.5 แล้วก็ 10 แล้วก็ 9.5 ผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี 10 ช่องหนึ่งผมเลยส่งไป PSA อีกรอบหนึ่งก็คือวัดใจก็คือยอมเสียอีกประมาณ
อืม
5-6 พันส่งไปอีกรอบหนึ่งทีนี้ได้
ค่ะ
PSA 10 กลับมาทีนี้ก็กลายเป็นราคาก็โดดเลย
พอจะบอกเราได้ไหมคะว่ามันสักกี่บาทกันเชียว
ตอนนั้นขายไปหลักแสนครับผม
ค่ะ <laughs> อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าไหม
ผมขายครับลงทุน20,000ครับ รวมเบ็ดเสร็จรวมกันไม่เกินไม่น่าจะเกิน60,000ครับ3ใบแต่ว่าได้กลับมาก็ประมาณ300,000
แล้วแบบนี้มีเซตไหนไหมคะที่คุณโจอี้บอกว่า คนที่แบบอยากจะเริ่มบ้างอย่างเงี้ยต้องเซตนี้เลยอนาคตไกลแน่นอน
พวกนี้มันไม่การันตีสักอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเราเลือกที่จะเข้ามาลงทุนเราลงทุนหรือสะสมอย่างนี้ดีกว่าครับเราตอบโจทย์ให้เราให้ได้ก่อน ถ้าเกิดเราต้องการที่จะสะสมเนี่ยครับคือเราเก็บอะไรก็ได้เก็บที่เรารู้สึกว่าเวลาอยู่บ้านเวลาฉันได้ครอบครองเนี่ยมันรู้สึกว่ามีความสุขจังเลยอะแต่ว่ามูลค่าในอนาคตหรือว่าวันข้างหน้าเนี่ยเราคิดถึงน้อยน้อยลงมาหน่อยมันอาจจะไม่มีค่าเลยในอนาคตก็ได้แต่เรามีความสุขที่เราได้เห็นมันทุกวันอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับกรณีผมเนี่ยก็คือทุกอย่างที่ผมเก็บอะครับผมต้องการที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมีโอกาสเพิ่มมูลค่า มากขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตอบให้ได้ก่อนว่าเรามีความสุขแบบไหนเราจะไม่ขายเลยใช่ไหมหรือว่าเราแบบรับได้ไหมกับมูลค่าที่มันอาจจะไม่มีเลยในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนครับว่าเรามาแบบสะสมเต็มตัว100%หรือว่าเราจะเป็นแบบเก็บเพื่อเก็งกำไรขายในอนาคต
ค่ะแบบนี้คุณโจอี้มีใบไหนไหมที่แบบไม่ยอมขายเด็ดขาด
ไม่ยอมขายเด็ดขาดก็คงไม่มีครับถ้าเกิดได้ราคาที่อยู่ในใจก็พร้อมที่จะขายครับผมก็มีราคาในใจอยู่แต่ว่าขายยากนิดนึงตั้งสูงไปนิดนึงครับผม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูใบที่หายากที่สุดของคุณโจอี้ดีกว่า
หายากที่สุดเหรอครับหายากที่สุดก็
ก็คือหายไปแล้วเพราะว่าหายาก
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อโอเคค่ะ
น่าจะเป็นใบนี้ครับผม
อือหืออันนี้คือใครคะตังๆก็ไม่ค่อยรู้จักนักบาสเท่าไหร่
ใบเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดส์นะครับเป็นนักบาสเนี่ยเพิ่งเข้ามาปีที่2เองนะครับนะเพิ่งอยู่ใน NBA แค่2ปีเองนะครับตรงเนี้ยเขาเรียกเป็นการ์ดชื่อรุ่นว่า Impeccable นะครับเอเชียก็คือเป็นเอเชียผลิตใบนี้มี8ใบในโลกนะครับผมมีชิ้นส่วนเสื้อแล้วก็มีลายเซ็นนะครับมี8ใบในโลกผมพยายามหาใบเนี้ยให้ครบ8ใบแต่
โอ้
เงินเนี่ยมหาศาลเลยนะครับที่ต้องใช้ก็คืออันนี้1ใบอยู่ที่ผมใช่ไหมครับอยู่ที่เมืองไทยอันนี้คือใบที่2
ค่ะ โอ้โห ตอนนี้ได้มาสองใบแล้ว
ใช่แล้วก็มีอีกใบหนึ่งเพิ่งดีลได้เมื่อวานนะครับก็คือ3ใบตอนนี้อยู่ที่ผม
ค่ะ
แล้วก็อีกใบหนึ่งอยู่ที่เมืองจีนนะครับก็คือตอนนี้ที่ผมเห็นก็คือ5ใบใบที่เมืองจีนไม่ขายถามเท่าไหร่ก็ไม่ขายใบที่อเมริกาอีกใบหนึ่งก็ตอนนี้ให้ราคาไปที่150,000
อืม
บาทก็ยังไม่ขายถ้ามันแพงเกินก็คงไม่ไหวก็รอจังหวะดีกว่าครับสำหรับผมนะน่าจะหายากที่สุดละ
แต่นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเพราะว่าจะได้สามใบใช่ไหมคะจากแปดใบ
ใช่ครับ confirm ก็คือใบที่3กำลังส่งมาครับผมจาก8ใบ
เมื่อกี้หายากไปแล้วอยากรู้ใบที่แพงที่สุดบ้างค่ะ
ใบที่แพงที่สุดก็น่าจะเป็นใบนี้ครับผมใบนี้ก็คือ
ค่ะ
Luka Doncic นะครับ National Treasure นะครับผม Clutch Factor นะครับ ใบนี้ก็มัน run 99 ใบทั่วโลกนะครับผม แต่ว่ามันเป็นนักกีฬาก็คือซูเปอร์สตาร์นะครับ แล้วก็เป็นการ์ด high-end นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนเสื้อนักกีฬา แล้วก็ลายเซ็นของเขานะครับผม แล้วก็เป็นเกรดที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ ก็คือ 9.5 ก็คือคะแนนเต็ม 10 เราได้ 9.5 แล้วก็มี sub grade ก็คือเกรดย่อยๆเนี่ยก็คือมี 10 คะแนนเต็มด้วย 1 ช่องนะครับผมใน eBay ก็คือตลาดโลกนะครับผม ในตลาดโลกเนี่ยมีขายอยู่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ก็คือใบแรกเนี่ยเกรด 8.5 นะครับ ตั้งขายที่ 680,000 แล้วก็มีเกรด 9 ก็คือเกรดต่ำกว่าเรา 0.5 นะครับ ตั้งอยู่ที่ 850,000 นะครับผม แล้วก็มีเกรด 9.5 ก็คือเกรดเท่าเรานะครับ แต่ว่าเขาเป็น jersey number ก็คือเป็นเบอร์ 77/99 ก็คือเป็นเบอร์ที่นักกีฬาใส่นะครับ เขาตั้งอยู่2.5 ล้านนะครับผมใบนี้ของผมใน
ค่ะ
eBay เหมือนกันนะครับ ผมก็ตั้งไว้1.7 ล้านแต่ว่ามีคนมาเสนอขอซื้อผมในราคา 750,000 ผมก็เลยยังดีกว่า ก็คือผมไม่ขายต่ำกว่า
ค่ะ
1 ล้านบาทแน่นอนใบนี้
แบบนี้ลูกค้าส่วนมากที่มาซื้อเนี่ยเขาเป็นคนชาติอะไรคะ
ที่ผมซื้อขายบ่อยๆนะครับ ก็คือเป็นพวกคนจีนแล้วก็คนอเมริกาครับผม
และอย่างใบนี้นี่ได้มายังไงคะต้องไปซื้อมาหรือว่าต้องเปิดกล่องเอาคะ
ใบนี้เนี่ยมีน้องที่เมืองไทยครับที่เข้ามาใน sport card ก่อนผมเนี่ยครับก็คือไปซื้อใบเปล่ามา แล้วก็ส่งเกรดเสร็จปุ๊บโอเค ตอนนั้นมันไม่ได้แพงครับมันก็ประมาณใบหนึ่งแค่2-3 หมื่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาโพสต์ขายในกลุ่ม
อืม
ตอนนั้นผมก็แบบว่างพอดีเลย ตกงานว่างก็เข้าไปปุ๊บหน้ามืดตาลายเขาตั้งขายอยู่120,000ผมก็ อ่ะเอามา ผมก็กดเลย ตอนนั้นกดรับครับ ก็คือซื้อมา120,000 บาทใบนี้ก็ตอนนี้ก็ราคาก็ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ แล้วสำหรับนักแข่งคนนี้นี่คือเขายังแข่งอยู่ไหมคะ
นักบาสคนนี้ก็ยังเป็นผู้เล่นที่อายุ 22 ปีครับ ก็คือเป็น young GOAT ครับ ก็คือ GOAT นี่สำหรับพวกนักกีฬานักบาสก็คือเป็นพวกแบบที่จะมาเป็นซูเปอร์สตาร์
ยัง อืม
ระดับโลกในอนาคต
ก็คือเหมือนแบบอายุยังน้อยอยู่ยังไปได้อีกใช่ไหมคะ
ก็คือเก่งมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับเด็กอายุ 21 22 ก็คือแบบ 10 ปีอย่างเงี้ยจะโผล่มาแบบนี้สักคนหนึ่งเงี้ยครับก็คือเก่งมาก
ฟังแบบนี้นี่รู้เลยทันทีว่าการ์ดใบนี้เนี่ยต้องไปได้อีกไกลแน่นอน
ๆ ใช่ครับก็ผมคิดว่าใบนี้น่าจะถ้าเมื่อไหร่ก็ช่างที่มี MVP ก็คือผู้เล่นยอดเยี่ยมใช่ไหมครับถ้าเกิดเขาได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมหรือว่าเขามีแชมป์อย่างเงี้ยครับผมว่าน่าจะไปอีกไม่น่าจะต่ำกว่า2-3 ล้านใบนี้ในความคิดผมนะครับในความคิดผมจะความเป็นจริงนี่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าพวกการ์ดในอนาคตนะครับแนวโน้มของมันก็คือราคาสูงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
และอย่างนี้คุณโจอี้เคยเปิดกล่องเองบ้างไหมคะ
เคยครับเคยเปิดครับเปิดหมดไปประมาณ400,000กว่าบาท
400,000นี่คือหนึ่งกล่องเหรอคะหรือว่าหลายกล่อง
ไม่ไม่หลายกล่องครับรวมๆแล้วก็ประมาณ400,000กว่าบาทเปิดแบบเงียบๆครับซื้อมาเปิด
ค่ะ
ไม่กล้าไลฟ์ครับกลัวอายเปิดเองช้ำเองครับผม
อ๋อกำลังจะถามผลประกอบการเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างกับการเปิดเอง
อ่า ถ้าภาษาการ์ดก็เรียกว่าเกลือครับก็400,000นี้ถ้าขายทั้งหมดเลยน่าจะได้ประมาณ60,000
ทำไมเป็นคนไม่มีดวงเลยเหรอคะหรือว่ามันยังไงเนี่ย
จริงจริงๆแล้วมันผมไม่ได้ว่าเปิดกล่องนี่มันไม่ดีนะครับแต่ว่าผมเห็นคนอื่นก็คือ ได้ใบดีๆได้แบบกำไรแบบเยอะแยะมากมายเงี้ยครับถ้าจะให้ผมไปซื้อ one of one หรือว่าการ์ดโหดๆใบละ10ล้าน20ล้านผมก็คงไม่มีปัญญาผมก็ได้แต่ลุ้นว่าแบบผมซื้อกล่องมาเปิดหวังว่าข้างในมันจะต้องมีไอ้พวกเนี้ยโผล่มาเป็นของเราบ้างสักใบนึงอย่างเงี้ยครับแต่ผลสุดท้ายก็แล้วแต่ดวงดีกว่าครับแล้วแต่ดวงใช่ผมไม่ค่อยมีดวงทางด้านนี้
โอเคค่ะ งั้นเรามาแนะนำกันดีกว่านะคะว่าสมมติว่าใครที่อยากจะลองบ้างเนี่ยจะต้องดูยังไง เอ้ยใบนี้ควรไปซื้อที่ไหน แบบนี้คือสภาพไม่ดีหรือว่าไม่ควรซื้ออะไรแบบนี้คะ
ถ้าผมแนะนำนะก็คือศึกษาก่อนเลยครับก่อนที่จะซื้ออะไรก่อนที่จะหยิบเงินออกจากกระเป๋าเราเนี่ยครับอย่างที่สองก็คือถามครับถามคนที่เขารู้สักนิดนึงก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยถามสักนิดนึงมีพี่มีอะไรเงี้ยลองถามดูถามผมก็ได้ฮะลองถามดูว่าแบบโอเค ก่อนที่เราจะจ่ายแล้วเนี่ยมันโอเคจริงหรือเปล่าตามความคิดของเราเนี่ยครับเพราะว่าบางทีประสบการณ์ที่มันแตกต่างกันมันก็มุมมองแตกต่างกันมีกลุ่มหลายๆกลุ่มเนี่ยเขาสามารถช่วยเราได้อยู่แล้วครับ
แล้วสำหรับประเทศไทยล่ะคะคิดว่าการ์ดบาสเกตบอลเนี่ยจะสามารถไปได้อีกไกลแค่ไหนคะ
จริงๆผมว่าบ้านเราเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มเลยแล้วก็กราฟถ้าเกิดตีเป็นกราฟเนี่ยผมว่าตอนนี้คนเริ่มเข้ามาลงทุนเนาะเก็บเพื่อการลงทุนเก็บเพื่อการสะสมในวงการ
ค่ะ
sport card เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วแบบนี้เราต้องดูแลรักษายังไงคะ
การ์ดเนี่ยครับมันจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อมันเจอความชื้น
อืม
ส่วนใหญ่มันเจอความชื้นมันจะมีปัญหาพวกลายเซ็นจะเริ่มเลือนเลือนหรือว่าอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเก็บการ์ดทุกใบนะครับในตู้เก็บเลนส์มันจะมีตู้ที่สามารถอะไรเซตความชื้นได้อะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เซตความชื้นที่มันเหมาะสมสำหรับกระดาษนะครับแล้วก็เอาเข้าไปแช่แล้วก็ระวังเรื่องแสงเรื่องอะไรพวกเนี้ยผมก็จะเอาพวกแบบพวกอะคริลิกพวกสติกเกอร์ดำเนี่ยครับติดอยู่ตรงด้านหน้าเพื่อไม่ให้แสงเข้าเลยไม่งั้นมันจะเหลืองคุณภาพสีของการ์ดมันก็จะ
อืม ค่ะ
drop เนาะก็ดูแลแค่นี้เลยง่ายๆนะครับไม่มีอะไร
แล้วแบบนี้มีอันที่เราเอาออกมาเชยชมบ่อยๆไหมคะ
ตอนแรกๆนี่เชยชมบ่อยๆครับแต่ว่าตอนหลังๆก็ไม่ค่อยเชยชมแล้วก็จะมีเซตพวกเนี้ยครับก็คือ2ใบนี้นะครับ2ใบนี้ก็คือเป็นสีแดงนะครับสีแดงสังเกตดูผมจะแบบสีแดงเยอะเห็นไหมสีแดง สีแดงเยอะเลยสีแดงนี่ผมว่ามันถูกโฉลกกับผมมากกว่าครับจริงๆผมก็ไม่ได้เลือกเฉพาะสีแดงหรอกนะผมว่าจังหวะเวลามันจะโดนกับสีแดงตลอดเลยก็อย่างใบเนี้ยครับใบนี้ก็ซื้อมาตอนนั้นก็มันเป็น Red Choice นะครับ PSA 10 ก็คือเกรด10นะครับเกรดที่ดีที่สุดก็คือนักกีฬาคนเดิมก็คือลูก้าดอนชิกนะครับตอนนั้นก็ซื้อมาประมาณ 80,000 บาทตอนนี้ก็ประมาณ 600,000 ใบนี้ก็สีแดงเหมือนกันอันนี้ทับ299ก็คือ299ใบทั่วโลก PSA 10 อีกแล้วนะครับเป็นสีแดงแล้วก็เกรด10เกรด10ที่สูงที่สุดนะครับใบนี้ก็ตอนนั้นก็ซื้อมาประมาณ 6-7 หมื่นเนี่ยแหละครับก็ตอนนี้ก็ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ500,000 กว่าบาท 600,000 ประมาณนี้ครับ
อืม งั้นถามนิดนึงได้ไหมคะว่าระหว่างที่ซื้อจาก50,000 60,000เนี่ยแล้วไป500,000เนี่ยใช้เวลาประมาณกี่เดือนคะ
ใบนี้นี่ประมาณ ใช้ระยะเวลา 7 เดือน
แสดงว่าอย่างนี้ปัจจัยในการขึ้นลงของราคาการ์ดเนี่ยก็คืออยู่ที่ performance เลยใช่ไหมคะ
อยู่ที่ข่าวต่างๆเลยครับ อยู่ที่ฟอร์มนักกีฬา อยู่ที่การบาดเจ็บ มันมีปัจจัยเยอะนะครับ บางทีสปอนเซอร์เข้ามาเงี้ย อย่างไนกี้เข้ามาเซ็นสัญญาอะไรเงี้ย ราคาขึ้นละ การย้ายทีมก็ขึ้นนะครับ ข่าวในแง่ดีก็บวก ข่าวในแง่ลบก็ลง ใช่ เพราะฉะนั้นเราเลือกนักกีฬาเราก็ต้องเลือกนักกีฬาที่แบบมีวินัยนิดนึง นิสัยดีๆนิดนึง ดูแล้วแบบไม่เกเรในอนาคตอย่างเงี้ย การบาดเจ็บเนี่ยมีผลต่อราคา
ค่ะ และแบบนี้มีใบไหนที่อยากจะโชว์ให้พวกเราดูอีกไหมคะ
เราพูดถึงในแง่บวกกันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวดูในด้านที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เนี่ยฮะก็อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไซออนวิลเลียมสันนะครับผมเห็นด้านบนไหมครับ มันจะเป็นเกรด 10 สีทองเห็นไหมฮะ10 สีทองนี่คือหายากที่สุดแล้ว
อืม อืม
ก็คือปกติ BGS 10 เนี่ยครับมันจะยากมากๆที่จะเกิดขึ้นได้ ซึ่งผมเก็บไซออนเนี่ยก็คือเยอะมากเป็นกองแบบหลายล้านนะครับ ผมซื้อมาหลายล้านเลย แต่ว่าก็ตอนนี้ไซออนเจ็บนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาก็ค่อยๆลงเรื่อยๆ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 อันนี้ก็คือผมอยากให้มองทั้งสองมุมนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะสวยงามตลอดเวลา
และแบบนี้คิดว่ามันมีจุดอิ่มตัวไหมคะสำหรับวงการการ์ดบาสเกตบอล
นักกีฬาใหม่ๆ หน้าใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตลาดโตขึ้นเรื่อยๆครับ การถ่ายทอดสดผู้คนค่าลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดรองเท้าสปอนเซอร์ทุกอย่างมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มูลค่าค่าตัวนักกีฬาสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไม่มีทางอิ่มตัวครับ มีแต่โตขึ้นเรื่อยๆครับ
มาถึงคำถามประจำรายการนะคะให้คุณโจอี้เนี่ยนิยามคำว่าสะสมในมุมมองของคุณโจอี้ค่ะ
โอเคสำหรับสะสมนะครับผมมันมีอยู่2แบบนะครับสะสมเพื่อคุณค่าทางใจนะครับสำหรับคนที่อยากสะสมแล้วก็ไม่นึกถึงมูลค่าในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นนักสะสมที่แบบสะสมจริงๆก็คือเราไม่สนใจมูลค่าในอนาคตนะครับกับอีกประเภทหนึ่งก็คือสะสมก็คือเก็บไว้นะครับเผื่อวันข้างหน้าเราจำเป็นที่ต้องขายแล้วมันมีมูลค่าไหมถ้ามันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นการเก็บเพื่อการลงทุนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสะสมผมว่าอะไรที่เราซื้อมาแล้วเราก็ happy เนี่ยผมก็ถือว่าสะสมหมดแหละสะสมเพื่อคุณภาพทางใจหรือว่าสะสมเพื่อมูลค่าในอนาคตก็คือเป็นการลงทุนแค่นี้เอง
ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามได้เลยค่ะ
ก็มีกลุ่มนะครับกลุ่มซื้อขายนะครับซื้อขายเนาะการ์ดบัตแล้วก็เป็น IG ผมนะครับ TH Card นะครับผมก็ตามที่อยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับผมก็มีอะไรก็สามารถพูดคุยได้นะครับผม
โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณโจอี้มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องสะสมด้วยนะคะเดี๋ยว EP หน้าจะเป็นของสะสมอะไรหรือว่า collector คนไหนเรามาตามดูกันวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ